ด้วยเทรนด์ NFT ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่า intellectual property หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาอยู่นะครับ และตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่เชื่อมต่อทรัพย์สินทางปัญญาเข้าสู่โลกความเป็นจริงแล้ว โปรเจกต์นั้นมีชื่อว่า สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงโปรเจกต์เหรียญคริปโตตัวหนึ่งที่ทำการเชื่อมต่อระหว่างทรัพย์สินทางปัญญาเข้าสู่โลก NFT Metaverse นะฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยโบขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแชร์คลิปนี้ไปให้ญาติดูกันนะครับหรือว่าจะสามารถสนับสนุนโบโดยคลิกตรงนี้เพื่อให้ค่าขนมโบได้เลยนะครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากการที่จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าเหรียญ Crown Token นั่นเองนะฮะ ซึ่งเหรียญ Crown Token นั้นเป็นเหรียญที่ถูกเปิดขายไปช่วงวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาบน Exchange ของเว็บไซต์ Zipmex นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยถูกดูแลโดยบริษัท ที แอนด์ บี Media Global นะฮะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องสินทรัพย์ทางปัญญาเยอะมากเลยนะฮะ และเขาก็มีเป้าหมายที่จะเชื่อมต่อสินทรัพย์ทางปัญญาเหล่านี้เข้าสู่โลก NFT และโลก Metaverse โดยการใช้เหรียญ ซี ดับเบิลยู ที หรือว่าเจ้าเหรียญโทเก้นคริปโตนี่แหละเป็นสื่อกลางให้เพื่อนๆสามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะฮะ และถ้าหากว่าใครที่มองว่าเอ้ยเห็นด้วยกับคอนเซปต์นี้เนี่ยก็คงจะต้องเริ่มตั้งหน้าตั้งตารอตั้งใจฟังกันแล้วแหละฮะ เพราะโบว่ามองว่าเอ้ยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไป deep research เกี่ยวกับตัวเหรียญเนี่ยเดี๋ยวโบจะลองพูดถึงตัวราคาเหรียญแล้วก็ตัว supply เหรียญคร่าวๆให้เพื่อนๆลองเข้าใจภาพรวมกับมูลค่าตลาดก่อนนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยมูลค่าตลาดของเจ้าเหรียญ Crown Token เนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยจำนวนเหรียญ Crown Token เนี่ยเป็นเหรียญที่มีจำนวนจำกัดทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญนะฮะ ซึ่งตอนราคาเปิดขายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ และตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ โอ้โห ก็ขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย <laughs> ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อหรือเข้าไปจับจองกันถูกต้องไหมฮะ ถ้าหากว่าเราดูจาก supply และดูจากราคาเหรียญเนี่ยเราก็มองได้เลยนะฮะว่า fully diluted market cap เนี่ยก็จะอยู่หลักๆราวๆหมื่นล้านบาทนะฮะ ณ ปัจจุบันก็เอาง่ายๆเอา หนึ่งร้อยสี่สิบ มาคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แค่นั้นแหละฮะ <laughs> ไม่ยากเนาะ ก็เป็นวิธีการคิด fully diluted market cap ทั่วไปนะครับ ซึ่ง market cap ปัจจุบันนั้นก็จะคูณอีกแบบ ต้องเอาตัวราคาไปคูณกับจำนวนเหรียญที่ไหลเวียนอยู่ในระบบ และดูจากวันที่เขาเพิ่งเปิดขายมาได้แค่ประมาณไม่ถึง สอง อาทิตย์เนี่ยโบคิดว่ามูลค่าตลาดก็คงจะน้อยกว่าหมื่นกว่าล้านบาทแน่นอนนะครับ ก็แบบว่าเอ้ยมันก็ยังมีเพดานการเติบโตให้เรามองได้ แต่โบเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสเกี่ยวกับตัวเหรียญก่อนนะฮะว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วเราก็ลองไป research กันดูนะฮะว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้เขากำลังจะมี Airdrop ให้เพื่อนๆนะฮะก็สามารถที่จะไปสมัคร Zipmex แล้วก็รอรับ Airdrop ได้เนาะกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ลองไปติดตามผ่านทาง Twitter เขาดูนะครับ ซึ่งโบเองเนี่ยก็มองเห็นว่าเอ้ยตัวโปรเจกต์ก็มีความน่าสนใจ แล้วก็ใกล้จะมี Airdrop เหมือนกัน จึงได้ตัดสินใจลองทำการร่วมงานกัน แล้วก็ออกคลิปวิดีโอ ที่เป็น educational content แบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับอ่ะ <laughs> โอเคอ่างั้นเรามาโฟกัสกับตัวเหรียญกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเริ่มจากคอนเซปต์ของตัวเหรียญเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆถือเหรียญเนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไรนะฮะ basic ง่ายๆเลยนะฮะ การที่ถือเหรียญพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถนำเหรียญเนี่ยไป stake ได้นะฮะ ซึ่งระบบ stake ตอนนี้รู้สึกว่าจะยังไม่เปิดนะฮะ และการที่เพื่อนๆ stake เหรียญนั้นสิ่งที่เพื่อนๆได้จะเป็นอะไรบ้าง เริ่มจาก สอง เรื่องแรกเลยนั่นก็คือ staking reward นะฮะ นั่นก็คือการที่เขาเนี่ยจะแจกจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ที่ stake และเรื่องที่ สอง ก็คือการที่เขาเนี่ยจะ snapshot ดูจำนวนเหรียญที่คุณ stake หรือว่าเพื่อนๆ stake เข้าไปเนี่ย แล้วก็ทำการ airdrop NFT ให้กับผู้ที่ stake เหรียญนั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเหรียญนั้นก็สามารถที่จะเอาไปโหวตพวก governance ทิศทางของแพลตฟอร์ม หรือว่าทิศทางของตัวโปรเจกต์ที่เขากำลังทำอยู่นั่นเองนะฮะ เอ๊ะเพื่อนๆก็คงงงว่า NFT มันคือ NFT อะไร โปรเจกต์ที่เขากำลังทำอยู่นั้นมันคืออะไร เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะฮะ ด้วยด้วยตัวโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ถูกสร้างโดยทีมที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขาจึงนำโปรเจกต์แอนิเมชันทั้ง หก โปรเจกต์เนี่ยมาอยู่ภายใต้ตัวเหรียญ ซี ดับเบิลยู ที หรือว่า Crown Token นั่นเองนะฮะ แปลว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นนำเหรียญ ซี ดับเบิลยู Crown Token เนี่ยไป stake ก็มีโอกาสที่จะได้รับ NFT จากโปรเจกต์พวกนี้นั่นเอง แล้ว NFT นั้นก็สามารถที่จะนำเข้าไปเล่นใน Metaverse ที่อยู่ใน Ecosystem ของ Crown Token ได้ Metaverse นั้นมีชื่อว่า Translucia นั่นเองนะฮะ แปลว่า NFT ที่เพื่อนๆได้เนี่ยมันจะไม่ได้เอามาประดับกระเป๋าอย่างเดียว แต่ยังสามารถเอาเข้าไปวิ่งเล่นในโลก Metaverse ได้นำไปแสดงในหนังได้นำไปโหวตทิศทางของหนังได้ คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าทำให้ผู้ที่ถือ NFT มีสิทธิ์ที่จะกำหนดทิศทางของหนังหรือว่าแอนิเมชันต่าง ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวโบมองว่าเอ๊ะหนังพวกนี้ทั้ง หก เรื่องเนี่ยเราน่าจะไม่สามารถกำหนดทิศทางได้นะ เพราะว่าน่าจะไปอยู่ในแบบ ongoing production แล้วหลาย ๆ เรื่องเพื่อน ๆ ก็คงจะยังไม่รู้จักนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เปิดฉายนั่นเอง <laughs> อ่ะอันนี้เปิดฉายตอนปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็แบบว่าเออเขาก็ยังไม่ฉาย มันก็ไม่แปลกที่หลาย ๆ คนจะไม่รู้จักนะฮะ เพียงแต่ว่าหนังแต่ละตัวหรือว่าแอนิเมชันแต่ละเรื่องนั้นก็ได้ผู้กำกับหรือว่านักเขียนบท หรือว่าเป็นคนที่ทำ storyline กับทำดนตรีเนี่ยก็เป็นคนชื่อดังทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเฮอร์แมนยาวที่เคยมีผลงานจากเรื่องยิปมันนะฮะ หรือคุณโรเบิร์ตเลนส์นะฮะที่มีผลงานจากเรื่อง Toy Story Beauty and the Beast แล้วก็เรื่อง Shrek นะครับ หรือจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีคุณทอมฟูเนี่ยเคยร่วมงานกับฝั่ง Avengers มาอีกหนังหนังอีกตัวที่ชื่อว่า New Legend เนี่ยก็มีทีม Production October Media ที่ทำแอนิเมชันเกี่ยวกับเรื่องนาจา หรือจะเป็นทีมที่เคยเขียนเนื้อเรื่องเรื่องราวของ Lion King แล้วก็ Tarzan โอ้โหก็แบบว่าถ้าหากว่าเราพูดถึงในแง่ของ story หรือว่าหนังที่เขาจะนำมาอยู่ในพื้นฐานของเหรียญ Crown Token ช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ใช่จะเป็นแบบอะไรหมูหมากาไก่เลยนะฮะ ก็ ถ้าอ้างอิงจากที่เขาระบุมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลงทุนพอสมควรเลยนะฮะ ได้ผู้กำกับดังๆ ได้แต่บุคคลแบบเก่งๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าก็ส่วนตัวโบมองว่าเออในแง่ของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยโบก็ไม่ได้มีความรู้เยอะแยะอะไรขนาดนั้น แต่การที่เขาสามารถ acquire คนเก่งๆมาได้ acquire เนื้อเรื่องการ์ตูนแอนิเมชันดีๆ acquire ทรัพย์สินทางปัญญาของแอนิเมชันดีๆ แบบนั้นมาได้นี่ก็เรียกได้เลยนะฮะว่าบริษัท ที แอนด์ บี Media Global เนี่ยไม่น่าจะธรรมดานะฮะจำได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับ สามารถที่จะเจาะ target คนจีนได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราแวบลงมาส่องใน Twitter ของเหรียญ Crown Token เนี่ยเขาก็มีระบุไว้เลยนะฮะว่าผู้ถือเหรียญ Crown Token เนี่ยมีสิทธิ์ในการมีส่วนร่วมเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ โดยสามารถโหวตคอนเซปต์ภาพยนตร์หรือกำหนดทิศทางของภาพยนตร์หรือแพลตฟอร์มได้ ว้าว แต่โบคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยเขาก็คงจะให้คนที่เป็น เอ่อ majority staker ของเขานะครับ หรือว่าคนที่ stake เหรียญเยอะๆ น่าจะมีสิทธิ์เยอะกว่าคนอื่นนะ มันก็ตามคอนเซปต์ดาวบางประเภทเนาะ <laughs> และอีกอันนึงก็เป็นไปตามที่โบบอกเลยนะฮะ ว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยนำเหรียญ Crown Token เนี่ยมา stake ก็จะได้รับ NFT มาซึ่ง NFT นั้นก็ไม่มีใครสามารถระบุได้นะฮะว่าเป็น NFT ของตัวอะไรของการ์ตูนเรื่องอะไร ก็แปลว่าถ้าหากว่าเรา stake ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ NFT จากหลายๆโปรเจกต์มานั่นเองเนาะซึ่ง NFT พวกนั้นเนี่ยก็สามารถนำไปโลดแล่นในโลก Metaverse ที่ชื่อว่า Translucia ของทาง Crown ที่อยู่ใน Ecosystem ของ Crown Token ได้นั่นเองนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบ NFT นั้นหรือว่าเอ้ยเราแบบว่าอยากจะเก็งกำไรเนี่ยในอนาคตก็จะมี NFT Marketplace ที่ชื่อว่า Adot โผล่มานะฮะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำ NFT พวกนั้นไปวางขายต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวโบขอสรุป Utility ของเหรียญ Crown Token ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ เอาตามที่โบโบเข้าใจนะครับ เริ่มจากการที่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของ NFT หรืออะไรก็ตามเนี่ย เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมีเหรียญ Crown Token ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องนำเหรียญ Crown Token นั้นไป stake นะฮะ ซึ่งหลังจากที่ stake แล้วเนี่ยก็จะได้รับ Airdrop มานะครับ เป็นช่วงๆเนาะ อยู่ที่ว่าตัวแพลตฟอร์ม Crown Token นั้นจะ acquire ไอ พี ของตัวอะไรมาบ้าง จะมีแอนิเมชันอะไรมาบ้าง ซึ่งผู้ที่นำเหรียญ Crown Token ไป stake แล้วได้รับ NFT มาเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ไปเป็นตัวละครที่แสดงอยู่ในแอนิเมชันหรือในหนังของค่ายเขานั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่คุณจะสามารถเป็นดาราทางลัดได้เลยนะ <laughs> ใช่ไหมโบไม่ได้เข้าใจผิดเนาะ หรือเขาอาจจะให้มาเป็นโทเค็นอะไรสักอย่าง อันนี้ต้องจับตาดูเลย ส่วนตัวโบก็แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็มองว่า Real Sector เนี่ยก็กำลังก้าวเข้ามาสู่โลกบล็อกเชนแบบจริงจัง แล้วก็เริ่มจะเห็นภาพมากขึ้นและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ในมุมมองส่วนตัวก็มองว่าในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปีในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่หลายๆ corporate หลายๆ บริษัทเนี่ยเริ่มก้าวเข้ามาสู่วงการนี้ แล้วมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าโตแบบก้าวกระโดด อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ แต่ว่าในช่วงระยะเวลา สาม ปี สี่ ปีหลัง ในช่วงที่จะเกิด bull run รอบหน้าเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการเติบโตแบบ explosive ขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ทุกอย่างก็มีความเสี่ยงอยู่เสมอ คอนเซปต์นี้จะไปรอดหรือเปล่าก็อยากจะให้เพื่อนๆ รอติดตามชมกันนะครับ แต่ส่วนตัวโบมองว่าจุดแข็งที่ทางเหรียญ Crown Token มีก็คือ backer ที่มีประสบการณ์มากๆ มีของดีอยู่ในมือ มี connection อยู่ในมือหลาย ๆ อย่าง คือมันทำให้สามารถ implement โลกบล็อกเชนเข้ากับฝั่ง real sector ได้นั่นเองนะฮะ โดยเฉพาะในฝั่งของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ทาง ที เอ็น บี เขาก็เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ งั้นก่อนที่เราจะจากกันเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าเหรียญ Crown Token ก็กำลังจะมีการ Airdrop เหรียญให้กับเพื่อน ๆ แบบฟรี ๆ นะฮะ โดยการที่ไปสมัครสมาชิก Zipmex เอาไว้แล้วก็ลองติดตามข่าวในทาง Twitter ได้เลยนะฮะ เท่าที่โบทราบมาเนี่ยเดี๋ยวเร็ว ๆ นี้เขาจะประกาศ partner แบบเป็นทางการของเขาแล้วนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ทำการประกาศที่นะฮะ แต่ถ้าหากว่าวันที่โบปล่อยคลิปเนี่ยเขาประกาศออกมาแล้วเดี๋ยวโบจะ insert รูปภาพตรงนี้เลยนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าพูดว่าตรงนี้มันโผล่หรือเปล่า <laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลย หรือเข้าไปพูดคุยกันในห้อง Telegram ก็ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอย support และติดตามกันแบบเสมอมานะครับ สวัสดีครับ